They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูการตัดทรง Two Block กันนะครับ โดยทรง Two Block เนี่ยคลิปนี้ผมจะใช้กรรไกรในการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะใช้กรรไกรเนี่ยมาตัดเพื่อสร้างแนว guideline หรือว่าสร้างกรอบทรงสร้างฐานทรงกันก่อนนะครับ โดยการตัดสร้างฐานทรงเราจะเริ่มตัดจากแนวผมด้านบนก่อนอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ พยายามรักษาระดับนะครับ กรอบทรงหรือว่าแนวผมความสูงของฐานทรงเนี่ยให้อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าให้ต่อเนื่องกันนะครับ และก็เราสามารถกำหนดความยาวได้นะครับ ว่าด้านข้างเนี่ยเราอยากจะได้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ส่วนการสร้างกรอบทรงด้านหลังหรือว่าสร้างฐานทรงนะครับ เราจะยกฟันหวีโยกออกมาประมาณ 45 องศานะครับ เพื่อให้แนวผมด้านหลังเนี่ยดูทุยขึ้นนะครับ และก็ส่วนด้านข้างเนี่ยเราก็จะไล่ต่อแนว guideline ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการซอยนะครับ เราจะยกช่อเดิมที่เราเพิ่งซอยไปเนี่ยติดมาด้วยเสมอนะครับ เป็นแนว guideline นะครับ แนวผมด้านข้างเนี่ยความยาวจะได้เสมอกันนะครับ
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
หลังจากที่เราซอยสร้างฐานทรงเสร็จนะครับ เราก็จะมาซอยไล่นะครับ โดยการซอยไล่นะครับ เราจะใช้หวีช้อนแนวผมด้านล่างนะครับ ขึ้นมาแล้วโยกฟันหวีนะครับ แล้วโยกฟันหวีขึ้นมาให้เสมอกับแนว guideline ด้านบนนะครับ ตัดส่วนเกินทิ้งไปนะครับ แนวผมก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ไล่จากบนลงล่างนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ
My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded,
สำหรับการเชื่อมแนวผมด้านหลังนะครับ เวลาเราซอยเนี่ยสังเกตดูในคลิปดีๆนะครับ จะเห็นแนว guideline ค่อนข้างชัดเจนเวลาที่ผมยกหวีขึ้นนะครับเห็นไหมฮะฟันหวีเนี่ยจะมีส่วนที่ผมล้นออกมาและก็ไม่ล้นออกมานะครับ ส่วนด้านล่างที่ยังไม่ตัดเนี่ยจะล้นออกมา เราก็จะโยกออกมา 45 องศานะครับ เพื่อให้ด้านหลังเนี่ยทุยแล้วก็แนวผมเชื่อมต่อกันนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราสร้างฐานทรง เรายกหรือว่าโยกฟันหวียังไง เวลาต่อแนวผมด้านล่างเนี่ยเราก็ต้องยกองศาเดียวกันนะครับ โดยยกหวีให้เสมอกับแนวผมด้านบนหรือว่าฐานทรงนะครับ เป็นการเชื่อมแนว guideline หรือว่าเชื่อมแนวผมจากบนลงล่างนะครับ ทีละ1หน้าหวี
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face.
หลังจากที่เราซอยเชื่อมแนวผมด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาเก็บงานด้านข้างนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ มาเก็บตามจุดต่างๆ ตรงไหนที่ยังไม่เนียนหรือว่าตรงไหนที่เรายังซอยไม่หมดนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยมาเก็บงาน และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ผมลูกค้าเนี่ยดูพลิ้วและก็นุ่มขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เนี่ยเราตัด Two Block นะครับ Two Block เนี่ยฐานทรงด้านล่างเราไม่อยากให้ขาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอาอีกวิธีหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็คือการใช้กรรไกรซึ่งเราสามารถกำหนดความยาวเส้นผมด้านล่างได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้ขาวได้ดำได้สั้นได้ยาวขนาดไหนก็คือตามที่เราวางหวีเลยนะครับ ยิ่งถ้าเราอยากได้ด้านข้างยาว เราก็ต้องยกหวีให้ห่างจากศีรษะลูกค้าพอสมควรนะครับ ยิ่งยกห่างก็ยิ่งยาวนะครับ ยิ่งวางชิดก็ยิ่งสั้นประมาณนี้นะครับ คือมันจะไม่ตายตัว เราจะกำหนดได้เองเลยนะครับ จะไม่ตายตัวเหมือนการใช้ฟันรองนะครับสำหรับเทคนิคการใช้กรรไกรซอยผมด้านข้างนะครับ ก็จะมีประโยชน์ไม่เฉพาะทรง Two Block นะครับ ทรงอื่นก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ คือลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากใช้ปัตเตอร์เลียนในการตัดนะครับ เขาก็จะให้เน้นเป็นงานกรรไกรอย่างเดียวก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราซอยเก็บงานด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใช้ปัตเตอร์เลียนมากันขอบด้านข้างนะครับ ก็จะกันลำบากนิดนึงนะครับ ในคลิปก็จะสังเกตเห็นได้ว่าผมลูกค้านี่มีความหยิกนะครับ เพราะฉะนั้นผมที่มีความหยิกเวลาที่เราไถฟันรอง หรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ตามนะครับ จะมีส่วนที่ผม โค้งเข้าหากัน อย่างเช่นไปบิดขอดอยู่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับ วิธีแก้คือเราจะใช้ฟันปลามาช่วยในการทำงานนะครับ ใช้ฟันปลาช่วยเก็บงานนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ โดยการใช้กรรไกรฟันปลาเก็บงานก็คือเราจะไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบน ไม่ซอยย้ำอยู่ตำแหน่งเดิมนานจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตรงจุดนั้นเนี่ยเกิดเป็นรอยแหว่งได้นะครับ
At any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
หลังจากที่เรากันขอบบริเวณแนวผมด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูด้านหลังเนี่ยผมจะไม่กันนะครับ เนื่องจากด้านล่างเนี่ยเราซอยนะครับ เราใช้กรรไกรซอยด้านหลังแล้วก็จะปล่อยให้แนวผมเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือเราจะปล่อยให้ชายผมเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าจะบางลงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนการทำงานด้านบนนะครับ เราก็จะเริ่มซอยสร้างกรอบทรงกันก่อนนะครับ โดยการสร้างกรอบทรงจะเป็นการกำหนดความยาวของแนวเส้นผมด้านบนนะครับ สร้างกรอบทรงเราจะเริ่มซอยสร้างจากด้านหลังนะครับ ถ้าเป็น Two Block นะ Two Block ซอยเริ่มจากด้านหลัง แล้วช่อที่2เนี่ยให้เราโค้งตามรูปศีรษะนะครับ หลังจากนั้นเราจะเฉียงขึ้น พอถึงช่วงบนใบหู ดึงช่อมาตรงๆนะครับ แล้วก็ช่วงช่อต่อไปเนี่ยเราค่อยจะเทลงด้านหน้าไปถึงคิ้วลูกค้านะครับ ก็คือปลายนิ้วเนี่ยชี้ไปตรงคิ้วนะครับ ผมจะได้ไม่ยาวจนเกินไปบริเวณด้านหน้านะครับ จะได้ไม่ปิดตาลูกค้าด้วยนะฮะส่วนองศาการวางนิ้วเวลาซอยสร้างกรอบทรงด้านข้างนะครับ เราจะยึดตีนผมหรือว่าแนวกันตีนผมด้านล่างเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราวางนิ้วหรือว่าเราจับช่อผมดึงองศามาเนี่ยให้ขนานกับตีนผมด้านล่างด้วยนะครับ
Then it's your chance to be ruthless.
หลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซอยไล่ layer นะครับ ซอยไล่ layer นะครับเหมือนเดิมเลยเราจะแบ่ง 3 แถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มซอยจากแถวที่ 1 ก็คือบริเวณด้านข้างนะครับ โดยยกกรอบทรงขึ้นมาเป็น guideline นะครับ แล้วยกองศาช่อผมให้ได้ 45 องศา หรือว่าโค้งตามรูปศีรษะลูกค้านะครับ หลังจากนั้นให้เราดึงผมให้ตึงนะครับ ให้โคนผมตึงแล้วลูดนิ้วขึ้นมาให้เสมอ guideline พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดหรือว่าเรายกช่อเสมอ guideline เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถดึงช่อผมลงมาด้านล่างได้ แล้วก็ค่อยซอยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดึงผมลูกค้ายาวแค่ไหนเราก็ดึงขึ้นไปแค่นั้น แล้วเวลาซอยมันจะลำบากนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ายิ่งตัวสูงผมยาวด้วยเนี่ยแล้วช่างตัวเล็กๆ เราจะซอยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดึงให้ตึงช่วงแรกให้เสมอแนว guideline นะครับ พอได้ guideline แล้วเนี่ยเราเอามือลงโดยนิ้วเนี่ยยังคีบช่อผมอยู่นะครับ โดยล็อกตำแหน่งไว้แล้วเอามือลงนะครับย่นลงมาต่ำๆให้เราซอยได้ง่าย ๆนะครับ หลังจากที่เราซอยด้านข้างเสร็จ เราก็จะมาซอยช่อหรือว่าซอยแถวตรงกลางต่อนะครับ แถวตรงกลางเนี่ยก็จะจับมาทีละช่อเหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะยกเอาช่อแรกหรือว่าแถวที่1เนี่ยติดมาด้วยเพื่อเป็น guideline นะครับ แถวตรงกลางเนี่ยเราจะยก 90 องศานะครับ ส่วนแถวถัดไปแถวสุดท้ายเนี่ยเราก็จะยก 45 เหมือนเดิมนะครับ การซอยผมไล่ layer หรือว่าการซอยด้านบนเนี่ยก็จะเป็น 45 90 45 นะครับ 3 แถวด้านบนนะฮะ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they
หลังจากที่เราซอยไล่ layer ด้านบนเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาซอยด้านหลังต่อ โดยด้านหลังเนี่ยเราจะยกกรอบทรงมาเป็น guideline เหมือนเดิมนะครับ แล้วยกช่อผม 90 องศานะครับ ยกจับแบบกลีบส้มนะครับ ประมาณ 3-4 ช่อนะครับ แล้วแต่แต่ละคนจับช่อเล็กช่อใหญ่นะครับ
finally think you're wounded, Then it's
หลังจากซอยจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ไดร์เนี่ยมาเป่าผมลูกค้าให้แห้งนะครับ โดยการไดร์ทรง Two Block หรือว่า undercut นะครับ เราจะไดร์จากบนลงล่างนะครับ ไดร์จากบนลงล่างใช้ลมอุ่นในการเป่านะครับ ก็คือเราจะเป่าผมให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาซอยบางหรือว่ามาใช้กรรไกรฟันปลาทีหลังนะครับ ถ้าเกิดเราไปซอยตอนเปียกเลยเนี่ยถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมลูกค้าเนี่ยจะออกเยอะกว่าปกติ เพราะว่าผมลูกค้าตอนเปียกเวลาเราจับช่อขึ้นมาเนี่ยผมจะไปรวมตัวกระจุกกันเป็นก้อนนะครับ ไปเกาะหรือว่าไปเกาะกลุ่มกันอยู่ทำให้เวลาที่เราซอยเนี่ย กรรไกรของเราเนี่ยกินผมออกไปเยอะกว่าตอนแห้งนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยมาซอยตอนที่ผมลูกค้าแห้งนะครับ โดยการซอยกรรไกรฟันปลาหรือว่าซอยให้ผมบางลงเนี่ยเราก็จะยกทีละช่อเหมือนเดิมนะครับ เหมือนการซอยไล่ layer เลยนะฮะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากกรรไกรตัดเป็นกรรไกรฟันปลานะครับ
Chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up.
หลังจากที่เราซอยด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาซอยเก็บกรอบทรงด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างเนี่ยพยายามอย่าปล่อยให้แนวผมลูกค้าหนาจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าแนวผมลูกค้าหนาเกินไป เวลาดูเนี่ยจะเป็นเหมือนเอาอะไรมาครอบหัวไว้นะครับ เพราะว่าจะหนาเป็นแพเลย เพราะนั้นเราก็ต้องใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยมาเก็บด้านข้างด้วย เพื่อให้แนวผมด้านข้างพลิ้วหรือว่ากลมกลืนไปกับฐานทรงนะครับ อย่าให้ผมด้านข้างเนี่ยหนามากจะดูไม่สวยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาไดร์เป่าเซตผมนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดทรง Two Block ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back.